พลพรรคนักปรุง plus
เริ่มจากการต้มเส้นก่อนนะครับ ใส่เกลือในน้ำต้มเส้น วันนี้เราใช้เป็นเส้นเฟตตูชินี่แฟลตนะครับของ Agnesi ครับ เราจะต้มให้ได้ระดับ al dente ใช้เวลา หก นาทีครับ สำหรับเส้นเฟตตูชินี่แฟลตที่พลเลือกใช้ในวันนี้นะครับ ต้องบอกเลยครับว่าทำจากข้าวสาลีดูรัมพันธุ์ดีนะครับ เพราะว่าชื่อของ Agnesi ก็การันตีอยู่แล้วนะครับว่าเป็นพาสต้าระดับพรีเมียมนะครับ เส้นเฟตตูชินี่แฟลตตัวนี้นะครับ จุดเด่นของเขานอกจากตัวเส้นจะมีรอยริ้วแล้วนะครับ เขายังใช้เวลาในการต้มให้ได้ระดับ al dente เนี่ยเรียกว่าน้อยกว่าเฟตตูชินี่ทั่วๆไปด้วยครับ และอีกสิ่งหนึ่งที่โดดเด่นนะครับ วันนี้เราจะใช้ตัวนี้ครับเพสโต้ alla Genovese ของ Agnesi นะครับ ในเพสโต้ตัวนี้เขาก็จะประกอบไปด้วยโหระพา ซึ่งเป็นพันธุ์ของอิตาเลียนนะครับ มาจากประเทศอิตาลี น้ำมันมะกอก มีชีส มีกระเทียม แล้วก็มีถั่วเม็ดมะม่วงหิมพานต์ด้วยนะครับ เรียกว่าเป็นส่วนผสมที่ลงตัวมากทีเดียว แต่เราจะมาปรุงเพิ่มให้มีรสชาติจัดจ้าน โดยนำไปผัดกับพริกกระเทียมปูกันครับ นำกระเทียมนะครับ แล้วก็พริกเหลือง แล้วก็โขลกให้พอหยาบๆครับ โขลกให้พอหยาบๆนะครับ ใส่น้ำมันมะกอกลงไป นำเครื่องที่โขลกใส่ลงไปผัดให้พอหอม ตามด้วยส่วนประกอบของเพสโต้ ปรุงรสด้วยซอสหอยนางรม น้ำตาลทราย ผัดให้พอเข้ากันครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็จะใส่พริกไทยอ่อนตามลงไป ตามด้วยเส้นเฟตตูชินี่แฟลต ที่ต้มจนได้ระดับ al dente แล้วนะครับ คลุกเคล้าเส้นกับซอสให้เข้ากันดี ใส่เนื้อปูตามลงไปเหลือไว้เล็กน้อยนะครับ เพื่อใช้สำหรับแต่งหน้า เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ตกแต่งหน้าด้วยเนื้อปูที่เหลือนะครับ เม็ดมะม่วงหิมพานต์เล็กน้อยครับ ตกแต่งด้วยพริกชี้ฟ้าเหลืองซอย เสร็จเรียบร้อยครับ ต้องบอกว่าใช้เวลาไม่นานเลยนะครับ นอกจากเนื้อปูเนี่ยอาหารทะเลทุกประเภทเข้ากับเมนูนี้ได้อย่างดี ลองทำกันดูนะครับ หาสูตรนะครับ แล้วก็สามารถรับชมคลิปทำอาหารของเราย้อนหลังได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท pholfoodmafia ดอท คอม ครับ และเพื่อให้ใกล้ชิดกันมากขึ้น เพื่อนๆสามารถสื่อสารกับเราติชมรายการได้นะครับ ผ่านทางช่องทางโซเชียลมีเดียไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube ไอ จี TikTok แล้วก็ ไลน์ แอดครับ